สำหรับกราฟชนิดนี้นะคะก็คือเป็นการพลอตระหว่างค่าศักย์นะคะความต่างศักย์ของแบตเตอรี่นะคะกับค่ากระแสนะคะก็คือเป็นการนับจำนวนอิเล็กตรอนนั่นแหละเนาะว่ามีอิเล็กตรอนมาถึงมากหรือน้อยมีจำนวนมีอิเล็กตรอนถึงหรือเปล่าซึ่งกราฟนี้สามารถบอกอะไรเราได้นะคะมันสามารถบอกเราได้ก็คือค่าศักย์หยุดยั้งค่ะว่าตรงบริเวณความต่างศักย์เท่าไหร่นะโดยทั่วไปต้องเป็นติดลบใช่ไหมคะที่เราดูกันจำจำได้เนาะสำหรับคลิปที่สองนะคะเดี๋ยว ให้คลิปเอาไว้นะคะตรงนี้เดี๋ยวลองไปดูนะกันนะว่าอธิบายเกี่ยวกับว่าเมื่อเรามีการสลับขั้วเพื่อหาค่าศักย์หยุดยั้งนะคะก็คือเป็นการให้ตัวนี้แบตเตอรี่มีค่าโวลเตจเป็นลบนะคะเราก็จะดูว่าเราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะศักย์เมื่อไหร่นะของแบตเตอรี่ถึงจะทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยหยุดนะคะแล้วก็ไม่ข้ามมายังขั้วอีกฝั่งหนึ่งนะนี้เรามาดูกันก่อนเนาะโอเคคราวนี้เราลองมาดูกันก่อนนะคะว่าถ้าสมมุติว่าความเข้มของแสงมีค่าไม่มากเราลองดูนะคะว่าเมื่อความเข้มของแสงเนี่ยที่เราฉายลงไปมีค่าไม่มากเราดูซิว่าเอ๊ะค่าตำแหน่งของตัวศักย์หยุดยั้งเนี่ยมันจะเท่ากันไหมเพราะว่าตัวเนี้ยมันยังเป็นตัว สารชนิดเดียวกันหรือเป็นโลหะชนิดเดียวกันอยู่นะเดี๋ยวลองดูนะคะยังเป็นโซเดียมอยู่นะคะ ถ้าเรามีการลดความต่างศักย์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ สังเกตนะลดความต่างศักย์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงค่าลบค่าหนึ่งเราจะพบว่าศักย์จะน้อยลงทำไมศักย์ถึงจะเออขอโทษนะคะเมื่อเราลดความต่างศักย์เรื่อยๆเราจะพบว่ากระแสจะมีค่าน้อยลงอันนี้กระแสยังมีค่ามากนะคะอันนี้กระแสค่อยๆน้อยลงทำไมถึงกระแสค่อยๆน้อยลงเพราะว่าถ้าน้องๆจำได้เนาะว่าเมื่อเราให้สลับขั้วใช่ไหมคะอย่างนี้เนาะทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยมีพลังงานจนไปทางขวาอยู่เนี่ยแต่พอเจอนะคะพลังงานเนื่องจากนะแบตเตอรี่นะคะที่ อี วี เนาะพลังงาน อี วี เนาะ จะทำให้อิเล็กตรอนผลักอิเล็กตรอนไปทางซ้ายทำให้จำนวนของอิเล็กตรอนที่จะข้ามมายังอีกฝั่งหนึ่งก็จะน้อยลงใช่ไหมคะทำให้ศักย์ลดลงเรื่อยๆเมื่อเรานะคะมีการลดความต่างศักย์นะคะก็จะมีทำทำให้จำนวนของอิเล็กตรอนหรือ current นะคะกระแสไฟฟ้าน้อยลงเรื่อยๆ คราวนี้ แล้วถ้าสมมุติอันนี้สังเกตนะคะเราสามารถอ่านได้เลยว่าค่าศักย์หยุดยั้งหรือ วี เอส ของเราเนี่ยก็ถ้าที่ความ เข้มแสงน้อยๆ อันนี้ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ค่า วี เอส ของเราตัวนี้คือ วี เอส นะ ก็ประมาณลบ ลบหนึ่งประมาณนี้ใช่ไหมคะ ก็ประมาณลบหนึ่งก็จะทำให้นะคะ อิเล็กตรอนเนี่ยไม่สามารถข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งได้ ก็คือหาค่าศักย์หยุดยั้งได้นะคะ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราทำการเพิ่มความเข้มแสงล่ะ น้องๆคิดว่าศักย์หยุดยั้งจะเกิดที่ตำแหน่งเดียวกันไหมคะ ถ้ายังเป็นโซเดียมเหมือนเดิมนะ แผ่นโลหะนี้ยังเป็นโซเดียม เราลองดูนะคะ เราทำการเพิ่มตัวความเข้มแสง และเราก็ทำการนะคะ เพิ่มนะความต่างศักย์ของแบตเตอรี่ สิ่งที่เกิดขึ้นน้องๆก็สังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าตัวศักย์หยุดยั้งก็เกิดขึ้นตำแหน่งเดิมเพียงแต่ว่าสังเกตว่าเมื่อความเข้มแสงมากขึ้นก็จะมีจำนวนของอิเล็กตรอนที่ข้ามมายังอีกฝั่งทำให้กระแสเพิ่มขึ้นนะคะ น้องๆอาจจะเคยเห็นกราฟแบบนี้นะคะ กราฟแบบนี้นะก็คือเป็นศักย์นี่เป็นศักย์แล้วก็เป็นกระแส นะน้องๆก็จะเจอกราฟลักษณะแบบนี้ที่ว่า นะคะไปอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บนะน้องๆอาจจะเจอลักษณะที่ว่า กราฟแบบนี้เองทีนี้อีกอันนึงเมื่อกระแส เอ้ยเมื่อเอ่อ intensity หรือความเข้มแสงน้อยๆเอ่อน้อยนะคะ เมื่อความเข้มแสงมากขึ้นนะคะ ก็อันนี้ I น้อย อันนี้ intensity หรือความเข้มแสงมากขึ้นนะคะ ก็จะเกิด วี เอส ที่ตำแหน่งเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวศักย์ไฟฟ้านะคะ เพื่อหาที่เราตรงบริเวณนี้น่ะจะเป็นตอนที่สองที่เราทำกันเนาะ ที่เราเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนขั้วนะคะของศักย์ตัวนี้จะเป็นขั้วบวกอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นขั้วบวกนี่เป็นขั้วลบนี่มีการสลับขั้วนี่คือเป็นการทดลองตอนที่หนึ่งนะคะ กลับไปดูคลิปที่หนึ่งได้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นการทดลองตอนที่สองนะคะ ที่มีการสลับขั้วไฟฟ้าเพื่อหาค่าศักย์หยุดยั้งน้องๆสามารถไปดูคลิปตอนที่สองได้นะคะ ให้ลิงก์เอาไว้ตรงนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างกระแส นะคะที่วัดได้กับศักย์ไฟฟ้าของแบตเตอรี่นะคะที่เปลี่ยนไป คราวนี้ ถ้าเราทำการเปลี่ยนชนิดของตัว โลหะที่ทำที่ขั้วนี้นะคะ ที่แผ่นแผ่นโลหะนะคะ คิดว่าน้องๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น น้องๆคิดว่าศักย์หยุดยั้งจะเท่าเดิมไหมคะ ลองทายกันดูนะ อันนี้เปลี่ยนมาเป็นซิงค์อ่ะเป็นซิงค์แล้วนะคะ และเราก็พบว่า เราทำการนะ เปลี่ยนอ่ะไม่เกิดแสดงว่าพลังงานหรือความถี่ไม่มากพออ่ะเพิ่มความถี่เพิ่มความถี่ อ่าเอ้ย เพิ่มความถี่ลดเพิ่มเพิ่มความถี่ลดความยาวคลื่นนะคะ อันนี้ก็เริ่มมีโฟตอนแล้วเนาะเพราะงั้นเราลอง เปลี่ยนนะคะค่าของตัว ความต่างศักย์นะคะ อันนี้ความเขาเรียกว่าศักย์หยุดยั้งก็ประมาณลบแปดนะคะ เพราะงั้นสังเกตได้เลยนะว่า ตัวค่า วี เอส นะคะ ค่าศักย์หยุดยั้งเนี่ยของแต่ละธาตุก็จะมีค่าไม่เท่ากันเนาะ เมื่อกี้นี้ของโซเดียมประมาณลบหนึ่ง อันนี้โอ้โหลบแปด คนละเรื่องเลย แสดงว่า โลหะแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีค่าศักย์หยุดยั้งไม่เท่ากันนะคะ ก็ขอจบคลิปเกี่ยวกับตัวโฟโตอิเล็กทริกนะคะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ